ตอนที่ 371 เส้นทางแห่งราชา เรนยืนมองร่างยักษ์ของอสรพิษเกล็ดเหล็กที่เพิ่งล้มลงต่อหน้าเขากับริก ลมหายใจหนักอึ้งของสัตว์ร้ายสิ้นสุดลงพร้อมกับเสียงเกล็ดเหล็กแตกดังกรอบแกบ ไอพิษจางๆลอยอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศร่างของมันมหึมาเสียจนยังทำให้ผืนป่าสั่นสะเทือนแม้ความตายได้กลืนกินแล้ว เรนกับริกมองสิ่งที่ drop ออกมาพร้อมกัน แววตาทั้งคู่ไม่ได้แสดงความโลภแต่กลับเต็มไปด้วยความสงบและการตกลงที่ไม่ต้องเอ่ยคำมาก เกราะนี้เหมาะกับนายมากกว่า เรนหันไปมองริก ร่างกายของนายแข็งแรงอยู่แล้ว แต่การเพิ่มเกราะชั้นนี้จะทำให้แนวหน้าของพวกเราไม่มีวันถูกทะลวง ริกหัวเราะเสียงต่ำๆก่อนเอื้อมมือไปสัมผัสเกราะหึ นี่สิถึงจะเหมาะกับขวานฉัน ส่วนคริสตัลราชานั่นนายเอาไปเถอะเรนฉันอยากเห็นว่านายจะก้าวขึ้นสูงได้แค่ไหน เรนไม่ปฏิเสธเขาหยิบคริสตัลที่เปล่งประกายขึ้นมาแล้วกำแน่น จากนั้นก็กลืนมันลงไปโดยไม่ลังเล ทันทีที่คริสตัลแตกสลายพลังงานมหาศาลคล้ายเปลวไฟสีเงินระเบิดขึ้นภายในร่างเรน แรงกดดันของมันรุนแรงเสียจนริกต้องถอยออกไปหนึ่งก้าว ป่าโดยรอบสั่นสะเทือนใบไม้ปลิวกระจายราวกับพายุที่ก่อตัวขึ้นฉับพลัน เสียงระบบดังขึ้นในหัวเรน ท่านได้รับคะแนนวิวัฒนาการระดับราชา บวก 8 สถานะผู้วิวัฒนาการ เรน ระดับวิวัฒนาการ 2 คะแนนระดับราชา 8 ถึง 100 ความแข็งแกร่ง 692 เรนลืมตาขึ้นแววตาคมกริบแฝงพลังที่หนักหน่วงกว่าเดิม ความรู้สึกนี้มันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา พลังของระดับราชาช่างมหาศาลจริงๆ ริกหัวเราะเบาๆ ก็อย่าเผลอใช้พลังจนเผาป่าให้วอดทั้งแถบนะ เรนหัวเราะตอบแต่ไม่พูดอะไรเขาเองก็รับรู้ได้ว่าพลังที่เพิ่มขึ้นครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ทำให้แข็งแกร่งขึ้นแต่ยังเปิดขอบเขตใหม่ๆของวิวัฒนาการที่ร่างกายกำลังพยายามปรับตัวตาม หลังจากเก็บ item drop ทั้งหมดและตัดชิ้นส่วนบางส่วนของซากอสรพิษเกล็ดเหล็ก เช่นเขี้ยวพิษและเศษเกล็ดที่ยังคงแฝงพลังเอาไว้ พวกเขาก็พากันออกจากพื้นที่ป่าอันเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ทั้งคู่เดินไปตามลำธารสายเล็กจนพบที่ราบสูงซึ่งมีถ้ำหินอยู่ใกล้ๆพวกเขาตัดสินใจตั้งพักที่นั่นเพื่อฟื้นพลังและจัดการทรัพยากรที่ได้มา ยามค่ำคืนเสียงไฟที่แตกเปรี้ยๆก้องสะท้อนในถ้ำแสงสว่างสีส้มสะท้อนบนเกราะใหม่ที่ริกสวมอยู่ เรนจ้องเปลวไฟเขายกมือที่ถือผลึกสีดำเงินมาพลางนึกถึงคำพูดที่แทรกเข้ามาในตอนต่อสู้ แต่ตอนนี้ถึงเขาจะทำยังไงผลึกสีดำเงินก็ไม่มีปฏิกิริยา ถึงมันจะทรงพลังแต่เขาไม่สามารถพึ่งสิ่งที่น่าสงสัยในการต่อสู้ได้ เขาจึงนำผลึกสีดำเงินเข้าไปในพื้นที่ของนักประดิษฐ์ เพื่อแยกแยะโครงสร้างและส่วนประกอบสสารของผลึกสีดำเงิน แต่มันก็ต้องใช้เวลาถึง 100 วันในขั้นตอนดำเนินการ เขาไม่สนใจเวลาที่ต้องเสียไปเท่าไหร่เพราะถ้าแยกเสร็จมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าตอนนี้ ในดวงตาของเขาสะท้อนเปลวไฟและความทะเยอทะยานที่ไม่มีสิ้นสุด ตอนที่ 372 เส้นทางตะวันออก แสงอรุณแรกของวันสาดส่องผ่านปากถ้ำเข้าไปยังภายใน ริกที่นั่งเฝ้ากองไฟมาตลอดทั้งคืนขยับบ่าเบาๆก่อนจะหันไปมองเรนซึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ด้านใน ร่างของเรนเต็มไปด้วยพลังงานแผ่วบางที่หมุนวนรอบตัวมันคือพลังของวิวัฒนาการระดับราชาที่ค่อยๆหลอมรวมเข้ากับเลือดเนื้อและเส้นลมปราณ นายไม่ได้นอนเลย ริกเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มแผ่ว เรนลืมตาขึ้นช้าๆก่อนส่ายหน้า ไม่จำเป็นหรอกร่างกายมันยังปรับสมดุลพลังใหม่อยู่ แต่ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ริกหัวเราะหึๆก่อนยืดแขนเส้นเอ็นดังกรอบแกบดีละเพราะฉันก็อยากเห็นว่าพลังระดับราชาของนายจะสร้างความแตกต่างได้แค่ไหน หลังจากเก็บกวาดของในถ้ำพวกเขาจึงออกเดินทางต่อทางตะวันออก เส้นทางนี้เต็มไปด้วยป่าลึกที่เหมือนไม่เคยมีร่องรอยมนุษย์คนใดเหยียบย่างมาก่อน ต้นไม้สูงตระหง่านขึ้นไปบดบังท้องฟ้า พื้นดินชื้นแฉะเต็มไปด้วยร่องรอยของสัตว์ร้าย ในระหว่างทางทั้งคู่ไม่หยุดเพียงแค่เดินเท่านั้นแต่ยังจัดการมอนสเตอร์ที่ปรากฏตัวเป็นระยะระยะ ส่วนใหญ่เป็นระดับสูงและระดับอัศวิน ซึ่งพวกเขาสังหารได้ง่ายดายราวกับเด็ดหญ้าเสียบปาก พลังของเรนในตอนนี้โดดเด่นยิ่งกว่าเดิม ทุกการโจมตีเต็มไปด้วยแรงกดดันของราชา จนมอนสเตอร์หลายตัวสั่นกลัวก่อนจะถูกสังหาร ยามบ่าย พวกเขาหยุดพักริมแม่น้ำสายใหญ่ที่มีน้ำใสสะอาดและเต็มไปด้วยฝูงปลาสีเงินขนาดเท่าขา ริกนั่งบนโขดหินลองปรับชุดเกราะอสรพิษเกล็ดเหล็กที่เพิ่งสวม เกราะนี่มันหนักก็จริงแต่กลับยืดหยุ่นกว่าที่คิดน่าจะต้านทานพิษและการโจมตีได้ดี เรนยิ้มบางๆ เหมาะกับนายดีแล้วร่างกายของนายกับชุดนี้มันจะกลายเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครทำลายได้ ระหว่างที่พวกเขาพักเสียงกู่ร้องของสัตว์ร้ายก็ดังสะท้อนจากป่าลึกด้านตะวันออก เสียงนั้นหนักหน่วงจนทำให้น้ำในแม่น้ำสั่นไหว เรนหันไปมองในทิศทางนั้นทันทีสายตาคมวาวเปล่งประกาย เสียงนี้ไม่ใช่มอนสเตอร์ธรรมดา ริกขยับขวานในมือพลางยิ้มกว้าง ดูเหมือนเส้นทางตะวันออกจะไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ ทั้งคู่สบตากันโดยไม่ต้องพูดอะไรต่อ ก่อนจะก้าวเดินเข้าไปในป่าลึกตามเสียงคำรามนั้น ที่ซึ่งพลังและความตายกำลังรออยู่ ตอนที่ 373 ฝ่าป่าแห่งแสงคริสตัล เรนกับริกออกเดินลึกเข้ามายังเขตป่าทางตะวันออก หลังจากผ่านการต่อสู้กับอสรพิษเกล็ดเหล็ก ระดับราชาร่างกายทั้งสองยังเต็มไปด้วยบาดแผล แต่พลังการฟื้นฟูกับสมุนไพรที่ได้ระหว่างทางทำให้พวกเขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง ป่าด้านตะวันออกแห่งนี้มีบรรยากาศที่แตกต่างจากพื้นที่อื่น แสงอาทิตย์ลอดผ่านเรือนยอดไม้กระทบลงมากับกิ่งก้านและเศษหินใสกระจายทั่วพื้นที่ ราวกับว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยคริสตัลเล็กน้อยที่สะท้อนประกายระยิบระยับทุกย่างก้าวที่เดินเข้าไป แปลก พลังงานธาตุที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลย เรนเอ่ยพลางหยุดฝีเท้าแล้วเปิด ดวงตาที่ห้ากลางหน้าผากความวูบวาบแห่งแสงสีน้ำเงินเจิดขึ้นในดวงตานั้นทำให้เขาเห็นโครงสร้างของพลังที่หมุนวนอยู่ในอากาศทุกเส้นพลังงานที่เชื่อมโยงกันดูหนาแน่นยิ่งขึ้น ริกที่เดินเคียงข้างขยับเกราะอสรพิษเกล็ดเหล็ก ระดับราชาที่เพิ่งสวมใส่ไปไม่นานเกล็ดหนาหนักส่งเสียงกระทบกันเบาๆทุกครั้งที่เขาก้าวเดิน เหมือนมีอะไรบางอย่างจับตามองอยู่ น้ำเสียงของริกหนักแน่นและเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เสียงกวางร้องก้องสะท้อนออกมาจากส่วนลึกของป่า พร้อมแรงสั่นสะเทือนที่เหมือนจะก้องกังวานมาถึงพื้นดิน ใบไม้ปลิวว่อนรอบตัวก่อนที่เรนจะเห็นมันผ่านดวงตาที่ห้า ร่างกายขนาดมหึมาสูงตระหง่านเหนือยอดไม้บางส่วน กวางเขาคริสตัลระดับราชาเขาสองข้างของมันเจิดจ้าด้วยพลังแสงบริสุทธิ์ เส้นลายบนตัวส่องประกายราวกับคริสตัลใสทุกครั้งที่มันก้าวเดิน นั่นสินะ ตัวการที่ทำให้พลังงานแสงหนาแน่นผิดปกติ เรนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นขรึม กวางเขาคริสตัลไม่ได้มาเพียงตัวเดียว รอบด้านของมันคือกองทัพลูกสมุนหลายร้อยตน วิ่งตะลุยออกมาจากเงามืดใต้พงหญ้าและพุ่มไม้ เสียงกีบเท้าโครมครามราวกับแผ่นดินกำลังสั่นสะเทือน มันคือกวางขนาดเล็กลงไล่ตั้งแต่ระดับกลางจนถึงระดับผู้บัญชาการ เขาแต่ละตัวมีแสงเรืองรองรอบร่าง คือกองทัพเต็มรูปแบบเลยนี่ ริกกำหมัดพร้อมรอยยิ้มก่อนจะยกขวานใหญ่ขึ้นพาดบ่า เรนหรี่ตาลงพลางแตะสร้อยคอ ไอเทมแห่งธาตุที่สวมอยู่ ริก คราวนี้คงต้องใช้พลังมากพอสมควร 5. ข้าเองก็กำลังคันแขนคันขาพอดี ร่างกายของริกเริ่มขยายขึ้นกล้ามเนื้อพองโตเส้นเอ็นปูดโปนก่อนเสียงกระดูกจะดังกรอบแกะพร้อมกับการแปรสภาพเข้าสู่ร่างคชสารงาโค้งงอกออกมาจากกรามร่างสูงใหญ่จนเหมือนยักษ์ตัวจริง มาเลยกวางพวกนี้ ไม่พอหรอกที่จะหยุดเรา เสียงคำรามของริกดังก้องป่าพร้อมกับที่กองทัพกวางลูกสมุนจำนวนมหาศาลกรูกันเข้ามาเปิดฉากการต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง ตอนที่ 374 กองทัพแห่งเขาคริสตัล เสียงกีบเท้าหนักนับร้อยดังสะท้อนก้องไปรอบทั้งป่า เศษใบไม้ปลิวเกลียวคว้างกลางอากาศ ราวกับแผ่นดินกำลังสั่นสะเทือนจากการกรูกันเข้ามาของกองทัพกวางลูกสมุน เรนยกดาบสั้นขึ้นกวาดสายตาด้วยดวงตาที่ห้าที่เปิดกว้างอยู่กลางหน้าผากแสงสีน้ำเงินไหลวนในม่านตาทำให้เขามองเห็นชัดเจน เส้นพลังงานแสงที่พุ่งขึ้นจากพื้นดินเข้าสู่กายของกวางแต่ละตัว มันคือ โครงสร้างพลังที่ทำให้มอนสเตอร์กลุ่มนี้แข็งแกร่งผิดปกติ ริกพลังงานเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย ถ้าเราตัดเส้นพลังของพวกผู้บัญชาการ กองทัพที่เหลือจะอ่อนแรงลง เรนเอ่ยเสียงเรียบ เข้าใจแล้ว ร่างคชสารของริกคำรามก้องพร้อมงาโค้งสะบัด เขาฟาดขวานใหญ่ลงกับพื้นกวาดเป็นเส้นโค้งยาวดุจพายุเสียงระเบิดดังตูม แผ่นดินแตกกระจายกวางระดับสูงหลายสิบตัวปลิวว่อนเลือดสาดกระจาย ลูกสมุนจำนวนมากยังคงพุ่งเข้ามา เสียงกีบกระแทกกับพื้นรัวไม่หยุด เรนก้าวไปข้างหน้าก่อนจะกรีดอากาศด้วยดาบสั้น พร้อมใช้พลังจากสร้อยคอแห่งธาตุพลังสายฟ้าแผ่กระจายออกมาทันที ปัง สายฟ้าสีฟ้าเงินแตกซ่านออกจากคมดาบ ฟาดลงใส่กวางระดับกลางที่วิ่งนำหน้าเป็น10ตัว พวกมันชะงักกายกลางอากาศก่อนร่างจะแข็งทื่อไม่เกรียมล้มตายลงในพริบตา พลังธาตุไฟต่อไป เรนกระซิบเบาๆพลันร่างกายหมุนตัวฟาดคมมีดอีกเล่มที่ชโลมด้วยเปลวไฟสีแดงเข้ม ผสานกับแรงระเบิดฟูม เปลวไฟปะทุเป็นคลื่นลุกไหม้เผากวางรอบด้านที่กรูเข้ามา ทว่ากวางระดับผู้บัญชาการไม่สะทกสะท้าน มันคำรามก้องเขาคริสตัลเปล่งแสงสีทองก่อนยิงลำแสงเข้ามาตรงร่างของเรน บึ้ม พื้นดินระเบิดแสงสว่างจ้าเกือบกลืนกินร่างของเรนไปทั้งหมด เรน ริกคำรามลำตัวสูงใหญ่พุ่งเข้ามาขวางเสียงแสงกระแทกเกราะอสรพิษเกล็ดเหล็ก ระดับราชา ดังก้องสถานครืน เกราะสั่นสะเทือนแต่ไม่แตก คือเกราะนี้ช่วยชีวิตไว้จริงๆ ริกแค่นหัวเราะก่อนเงื้อมือขวานฟาดลงเต็มแรงตัดผ่านกวางผู้บัญชาการจนกระดูกคอหัก ร่างแตกกระเด็นนองเลือด เรนก้าวออกมาจากหมอกฝุ่น เขม้นมองด้วยดวงตาที่ห้า เส้นพลังหนึ่งขาดแล้วเหลืออีก3ตัวที่เชื่อมโยง ฝากด้วยข้าจะเปิดทาง ร่างคชสารพุ่งตะลุยทะลวงกองลูกสมุน กวาดเป็นทางยาวด้วยแรงและอำนาจอันมหาศาล ทุกก้าวย่างของเขาเปรียบเสมือนภูเขาถล่ม เรนกระโจนแหวกอากาศเขาใช้มีดคู่สะท้อนแสงคริสตัลรอบตัว ถึงเวลาตัดโครงสร้างพลังอีกเส้น กองทัพลูกสมุนยังไม่หยุดพวกมันคลั่งราวกับถูกควบคุมแต่แสงที่โอบล้อมร่างกวางคริสตัลราชาในระยะไกลกำลังเรืองรองยิ่งกว่าเดิม ดวงตาแวววาวของมันจับจ้องลงมาอย่างกับเทพพิพากษา การต่อสู้ครั้งใหญ่เพิ่งเริ่มต้น ตอนที่ 175 พลังแสงสวรรค์ เสียงคำรามของกวางผู้บัญชาการตัวถัดไปกึกก้องสะท้อนป่า เขาคริสตัลแหลมสูงส่องประกายแสงทองสว่างจ้า ราวกับเสาหลักแห่งแดนสวรรค์ลำแสงพุ่งออกมาเป็นเส้นยาวกรีดผ่านอากาศจนกลายเป็นร่องลึก ซูม ลำแสงเฉียดร่างเรนไปเพียงคืบดินด้านหลังถูกแหวกออกยาวหลายสิบเมตร ต้นไม้ใหญ่กลายเป็นขี้เถ้าทันที พลังมันแรงขึ้น เห็นได้ชัดว่าราชากำลังถ่ายพลังลงมาเรื่อยๆ เรนกัดฟันพลางใช้ดวงตาที่ห้าจ้องวิเคราะห์เครือข่ายพลังเริ่มเรืองชัดยิ่งกว่าเดิม พลังงานแสงจากราชาแทรกซึมผ่านผู้บัญชาการเหล่านี้ เสริมให้ลูกสมุนไม่อ่อนแรงตามแผนที่วางไว้ ริกในร่างคชสารคำรามก้อง งั้นเราต้องฉีกเส้นนี้ให้เร็วที่สุด เขาพุ่งเข้าใส่เหมือนกำแพงเหล็กมีชีวิต ขวานใหญ่ยกสูงเหนือศีรษะฟาด แรงกระแทกสถานจนพื้นดินรอบตัวแตกยุบ กวางผู้บัญชาการกระเด็นถอยไปหลายก้าว แต่ทันทีที่มันยันกีบติดพื้น เขาคริสตัลก็ยิงลำแสงสวนกลับ ริกไขว้ขวานขึ้นรับปัง แสงทองระเบิดแตกกระจายทั่วร่าง แต่เกราะอสรพิษเกล็ดเหล็กระดับราชากลับซับแรงไว้ได้ ร่างคชสารแม้ถอยหลังเล็กน้อยแต่ยังยืนหยัดเหมือนภูผาไม่ไหวเอ็น มันแข็งก็จริงแต่ลองนี่ดูบ้าง เรนโพล่งขึ้น เขาชักมีดคู่และเรียกพลังธาตุจากสร้อยคอเปลวไฟสีแดงผสานกับพลังสายลมกลายเป็นพายุเพลิงปะทุหมุนวนอยู่รอบตัวก่อนเขาจะเหวี่ยงมันออกไปข้างหน้า ฟู่ ตูม พายุเพลิงโหมกระหน่ำเผากองกวางระดับสูงที่ขวางอยู่ให้กลายเป็นเถ้าธุลี แล้วพุ่งตรงใส่ผู้บัญชาการเปลวไฟกัดกินแสงคริสตัลที่ปกคลุมร่างมัน จนควันดำทะลุออกมา นี่แหละโอกาส เรนพุ่งตัวต่ำแทรกใต้ร่างที่กำลังต้านไฟเขากรีดคมมีดลงไปยังจุดเชื่อมพลังที่ดวงตาที่ห้าเผยให้เห็น เส้นสายแสงที่อยู่กลางลำตัวของมัน ฉึก เลือดสาด เส้นพลังขาดสะบั้นพลังงานที่ส่งจากราชาหลั่งไหลกระจัดกระจาย เสียงกรีดร้องโหยหวนของกวางผู้บัญชาการดังลั่น ก่อนร่างจะทรุดฮวบลงกับพื้นพลังออร่าที่โอบอุ้มกองทัพลูกสมุนสั่นไหวรุนแรง เส้นที่สองถูกตัดแล้ว เรนหอบหายใจใบหน้าปกคลุมด้วยคราบเลือดและเถ้าถ่าน ฝูงกวางหลายร้อยเริ่มลังเลก้าวถอยหลังแต่แสงจากร่างกวางคริสตัลราชาที่อยู่ไกลออกไปกลับส่องแรงกว่าเดิม ราวกับกำลังเดือดดาลที่ลูกสมุนของมันล้มตายต่อหน้า ฮ่าฮ่าฮ่ายิ่งมันโกรธมากเท่าไรก็ยิ่งเผยพลังให้เรามองชัดขึ้นเท่านั้น เรนแสยะยิ้มดวงตาที่ห้าเปล่งประกายเรืองรอง ริกคำรามงาโค้งแวววาว เหลืออีกสองเส้น ข้าจะฉีกมันให้หมด เสียงกีบเท้านับร้อยเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง กองทัพกวางกรูเข้ามาใหม่การสังหารหมู่รอบสองกำลังเปิดฉาก